สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานเอ้ย ตำแตงกินกับไข่ต้มเด้อ ตอนแลงนี่เด้อ กินนำแม่หมอนเด้อ ไข่น้อย ต้มไข่ ต้มสุกเรียบร้อย ตำหมากแตงกินกับ กินง่าย
ๆ แม่ยำใส่ครกก็เป็นหยังแม่ จะปอกเปลือกนำบ่
บ่ละ เขาบ่มักปอกเปลือก
เออ แม่น ยำใส่ครกเลยโลด
ตำหมากแตงเขาบ่มักปอกเปลือก ตำทั้งเปลือกมันวิตามิน
น้ำท่วมเฮือนพี่น้องเอ้ย ฝนตกเปิ้นมื้อเปิ้นเว็นมาเลย โพด ขึ้นมาฮอดตู้เย็นเลย ตู้ซักผ้าก็เกือบ
พอดีได้ล้างเฮือน พอดีได้ล้างขี้ไฟสิ
ล้างลงเลยแล้วเมี้ยนใหม่เลยแล้ว มันหกกระดอกเวียทางที่ย่างเลย มันเข้ามาตรงน้ำซึมขึ้นมาไป ฮอดหน้าห้องบ่น้อยพุ้นละ
พอดีได้ล้างขี้ไฟ
ล้างแล้วจะขี้ถ่านขี้เถ้าเนี่ย สาดลงเลย
ขี้ถ่านไฟออก
เมี้ยนใหม่เลย มันกรีดเฮือนครัวมันก็ทิ่มชะทิ่มชายอยู่ไป เมี้ยนใหม่ซะ ตกกระตกกระเลียรอเดี๋ยวฝนก็ได้เบิดมื้อเบิดเว็นตั้งแต่มื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
พายุเข้าเนาะ
แต่ 12 โมง มื้ออื่นอีกเบิดมื้ออีก อื่นมื้อฮื้อแม่นฮอดวันที่ 1 ที่ 2 ผู้บ่เขาเว้ามันจักสิเซาพี่น้อง
เขาเว้าหั่นใด
เออ
โอ้
นางอ้นเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดขนมมกก็มาบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตกเบิดมื้อ เขาว่าแต่เช้าหว่างแลงหว่าง 4 โมงนี่
มาบ่ได้แล้ว ข้อยก็ไปตลาดบ่ได้เลย ข้อยก็ไปตลาดบ่ได้
กินหยังก็กินต้ม กินหยังก็กินต้มไข่เอาก็ได้ โอ้ย ต้มไข่ต้มแตงก็แซ่บคือกันนั่นแหละ อ่ะ พี่น้อง ตำแตง โอ้ย เพิ่นตำซุ่ม
แตงว่าสิตำทั้งหน่วย ตัวละลายยาแหละ กินบ่เบิด
โอ้ย ซั่นน่ะก็พอแห้งหั่นนะ
พอแล้วค่ะ
ป๊าด จะไปตำสองหน่วย สิไปกินเบิด
ตำหลายกินบ่เบิด จะได้ของ ตำหน่วยเดียว
บ่มีทางเป่งน้ำบ่ เฮือนข้างๆ เขาเจ้าถมดินสูงกว่าเบิด ทางหลังเฮือนสะแฮนปะกำแพงอีกบาด <laughs> ไปทางหน้าก็บ่ได้อีก คากำแพงคาปูน ว้าย บ่มีบ่อนเป่งน้ำ ก็ฝนตก
มีแต่ทางน้ำไป
มีแต่ถ่ายฝนหยุดแล้วก็เพิ่นซึมลงเองพี่น้อง ท่วมตารางเฮือนละน้ำก็นะ
มีทางน้ำไปเลย ไปขุดคลองลงไปก็เลยบ่มีคลอง สิปล่อยน้ำออกเลย
จะสิปล่อยทางไหน ปล่อยทางไหนก็บ่ได้ คาแต่ปูนบ่แต่ก็ออกทางหน้าก็บ่ได้แล้ว บ่แม่นแนวแล้ว เอาปูน เอาน้ำออกทางหน้า
ทางนี้ก็นางตู้ก็ก่อกำแพง
จักแล้วคันขุดคลองไว้ตั้งแต่เราบ่ทันได้เฮ็ดอันบ่แม่น
ลาวหั้นขุดคลองไหลออกไปทางทางของนางตู้
คลองข้างนั้น
คลองข้างเมืองนั้น
บ่ คันทางหลังนี่พอได้เจาะกำแพงแล้วก็ต่อใส่กับคลองเราใครเนี่ย ทางมันยังว่าใคร บ่มีหน้าเฮือนไผของเรายังว่าใครเด้ ของเฮา
เออ ทางหน้าเฮือน ออกทางเฮือนเรามันสบาย มันออกทาง
พอดีมันลงหนองสะรวมเลยบัด
ไหลทางเลยสบาย เอาแล้วมันทำนี่ก็ตัน ทางนั้นก็ตัน แล้วก็เบิดเลย เออ
เฮือนอยู่ข้างพี่น้อง อุ้ย มาใส่น้อยแท้ปลาแดก
แล้วมันสิเค็ม
แต่ว่า ปอแม่เจ้าใส่พริกจังหน่วย
ห้าหน่วย
โอ้ยพี่น้อง ใช้คนสิกินนำได้บัดนี้ กระเพาะซ้ำ
ห้าหน่วย
โห ตั้งแต่มื้อนั้นสี่หน่วยก็ยังพอแฮงเลย ไอ้เมฆจนไห้กินตำบักหุ่งนะ ฮักบ่ถอยเด้ อันนั้นน่ะ
โอ้ย
เผ็ดเท่าใดหากกิน กินทั้งไห้ทั้งกิน
เผ็ดเท่าใดให้กินได้แต่เมฆ
มันมักเผ็ด มันมักตำ ลวกหมี่ตำบักหุ่งมันเพิ่นโลดแหล้ว เอ้า น้ำปลาก็ใส่ <laughs> ทั้งน้ำปลาทั้งน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย เอาลงไป เอา ยวกบัดนี้ เอา เป็นได้บัดนี้
พอ โอ้ย บัดนี้
มั่นใจบ่
มั่นใจ
เอาบ่ซีมอีกบ่แม่ใหญ่
ซีมก็พอดีเลยนะ
เอาซีมมาอีกก่อนนะพี่น้อง ปั๊บ เข้าให้ เป็นไร
โอเค
ทั้งน้ำปลาทั้งปลาแดก
แซ่บ
โอเคก็โอเค ไปพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ แซ่บๆ ไข่ต้ม
บอกกูไม่ได้แล้ว
ไข่ต้มตำหมากแตง ฝนตกบ่ได้ไปตลาดตะลี่ยังเลยมื้อนี้
กินน้ำเค็มนั่นน่ะ
เอาแล้วแม่ถือหนังเท่านี้ก็ได้
ได้แล้ว
พูดว่าฝนตกพายุเข้าพี่น้องเอ้ย มันจะมากระดิกกระโดดใช่บ่ ตกแท้ตกว่า ตกเมื่อคืน เค็ม
เฮ้ย
ต้มมันเค็มจนน้ำบก
โคตรเจ้าก็ได้
น้ำขอนเค็ม
เจ้าสิเอาน้ำต้มสีก็บ่
เออ เอาไว้นั่นจ้ะ
บ่ สิกินกับตำแตงอยู่ไว้
แตงก็กินจ้ะ กินบ่พูด
โกโก้ โกโก้
เค็มก็ไว้กันต้ม
บ่
คุณเอาน้ำใหม่ใส่มันกระจาง
นี่คงกินเพิ่มพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มาเด้อ
ต้มเอ็น
กินข้าวแลงนำกัน
เค็มน้ำขอนจะน้ำบก
มา โกโก้
ให้หมดหมดมุมได้กะ
เสื้อคอยนี่แหละ
เอาบอกไปตีเนี่ย เนี่ยขาดเนี่ยนั่น อันนั้นที่เนี่ยเจ็บมือเจ็บเนี่ย
เอามา
เดี๋ยวมันก็กำลังหันกัน
ได้เบิดหนังแต่นั่นกล่องเอง
เห็น มือกล้องระดับนี้แหละเนาะพี่น้อง มือกล้องเข้าไป
มาเด้อ มาเด้อ แซ่บนำกันเด้อ แซ่บยามมื้อแลง
เคยเห็นน้ำต้มเผลอแล้วครับเลย กินเผลอกันยัง
ฝนตกเนาะ บ่ได้ไปงานแล้วมันฝนตก
แม่มันไปตลาดบ่ได้
ฝนตกเด้อจังได้
นางอ้นก็ว่าจะเป็นขนมมกก็มาบ่ได้
อ่ะสบายดีพี่น้อง นายกินข้าวรวมกันจะเป็นกันไหม
มันก็ครบทีมนะทำไม่ลูก <laughs> คือแล้ว
เฮ้ยก็กินตลอดเลย
พร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวได้หมดนี่นะ สองน้องอ้าย ฝนตกได้บ่ได้เฮ็ดเวียกได้
โอ้ยขี้ดื้อนะนะ
ได้ข้าวปลาเข่าน้ำเลย
น้ำรวดละลาย
ได้ข้าวปลาเข่าได้แม่
น้ำเต็มเตาเลย
ถ้ามันแห้งพุ่นเลยเนาะจะเอาถ่านลงอันนั้นได้
เออ
ทำไมก็
มันแห้งเหรอน้ำบก
เอามือเดียวกับเบิดดิ
เนาะกันบ่ตกสองมื้อเลย
เอามืออื่นอีกเบิดมือบ่ตกจะได้
แห้งแล้วกันบ่ตกสองมื้อ
เอาวันที่หนึ่งวันที่สองพุ่น พายุสามมือ พายุตลอดจักพายุยังกระดอกกระเดียนะ
เดือนนี้หมด31บ่
แม่นเดือนยังบ่เลยเดือนยัง เดือนเก้าหรือเดือนแปด
เดือน8มื้ออื่นมื้อนี่ก็เดือน9
เดือนแปดเดือนแปด30ที่เดือนแปด
30บ่
เดือนเก้าหรือ30
เบิ่งตอนมันก็เค็มมาก็จิ้มแต่น้ำมันเลิกแล้วมันเค็มเค็ม
เข้ม ตอนก็เข้ม ไม่ใช่มอน <laughs> คนมักเข้มอยู่แล้ว
มันไปต้มจนแห้งมันเค็มมาแล้ว
แห้งแล้วจะได้น้ำ
แล้วน้ำกระบอกเป็นหยังมาน้ำบ่แห้ง
แห้งแล้วข่อยนี่แหล้วเอาพื้นใส่ลืมเบิ่งคือว่าลงมาเบิ่ง
น้ำแห้งก็คือน้ำแห้งนึงแล้วก็
เติมน้ำก็ยังเค็ม
มีเติมน้ำกันยังเข้มเลย
น้ำบกบกบกน้ำหนึ่งแล้วน้ำที่สองเขาก็ใส่น้ำ
จะเอาเกลือใส่อีกบ่
บ่ บ่ได้ใส่
น้ำของน้ำเค็มๆมันยังอยู่คือเก่าเลย น้ำแห้งมันก็เค็มหมดแล้วเรา
ยังเค็ม บ่ได้เติมหยัง
น้ำมันบกเราตื่นน้ำมันบดแล้วก็ปรุงเลยปกติ
มันจนแห้งเลยบัดนี้มันไปคอนจนตอนที่นี้บัด
มันก็คือเก่า
อืม
คันเก่าแล้ว
มันเข้มแม่น
อืม
มันจะไปใช้เก่าความเค็มเกลือนะ ต้มจะได้แห้งก็ยังไม่ได้เก่านะ
มันถ้าท่านได้เปื่อยตอนน่ะเติมน้ำก็ว่าโตมันกะว่าน้ำบกเลยหนึ่งแต่แล้วบ่มีไฟเบิ่งจนแห้งคักปานยัง
ยันบ่เปื่อย
พอดีแหละ
มันบ่ยังน้ำมือก็ต้มเห็ดน้ำเพื่ออีก เนาะ ต้มเห็ดน้ำซุป
คือเกาเหลา
เขาเอาอะไร
เป็นเกาเหลาเลย
แม่น เอาต้มเห็ดแล้วเส้นเพื่อก็ยังอยู่ ในตู้เย็นน่ะ
มันแล้วเลยนะ
ต้มไม่อีก
เป็นเกาเหลาเลยซื้อถั่วงอกมาใส่
แม่น
ยากเลย
มันเกลือนิดหน่อย
ก็เติมไม่อีกก็เค็มเติมอีกเนาะ มันไม่มอนเกตกินเค็มเนี่ยพี่น้อง มันก็แซ่บไปเลย ถ้าเพิ่นกินผู้เดียวนะไปซีมนะเพิ่นกินน่ะเพิ่นยังคือกัน
ให้สิเฮ็ดกินเค็มเขาก็บ่ได้กินเค็มได้
แม่นบ่
อืมนะ
น่า มือนักเองเนาะ
เขาบ่ได้มักเค็มธรรมดา ตำแตงเค็มแบบนี้ก็มาแซ่บ
อันแตงแซ่บ
แซ่บแต่หมักแตง
เกิดไม่เมฆหรือว่ามันโกโก้คาบไปเสื่องมาเถอะเจ้าขึ้นทั้งบ่
เอาเมียเรา
เฮาละหาอยู่เซ็ตว่ะ ไปเห็นคนเปิดเฮาอยู่ปากกล้วยคือเกิดข่อยแท้ว่ะแนมเบิ่ง มันคือมาข้างเดียวว่ะแม่นบ่ว่ะ เราเบิ่งยังไม่เห็นกิ่งหนึ่งโอ้ยแม่นอี
มันบ่อยากคาบปานใดแล้วเดี๋ยวนี้ ตอนนักคาบไปเลยได้
กัดเลย
ตอน
ทันแขวดิ
เสื้อผ้าเนี่ยถ้าไปกัด
กัดยำขาดเบิด
เพิ่นอะไร
จับกัดแล้วก็ดึงกะหึง ตีนคมครับเนี่ยนะครับดึงขาด
มันคันแขวมันบ่ได้ออกไป
แต่คือมันหาย
มา
มันอยู่บ่
เนี่ยนั่น หูโตมันคันแขว เห็นคนบ่เอิ้นบ่เรื่องแห้งกระเต็ก
แล้วเอามา มันนั่งกัดมันเอามามันกับปะมันก็ไปแล้ว
เมื่อวานนี่เด้เห็นบ่แม่เกือบจบจนน้องซะแอเฮาเอิ้นแต่ก่อน
คือมัน มันปะเลยมันขาดมากัดเอามาเลยเขามันเห็นมันกัดมันปะ
โดดออกไป มันอยาก
บ่อยากสวบเลยนะ
จริง
อยากเสียอยากตีมันเลยนี่โยมันก็ให้อยากกัดคนแล้ว
บ่ลืมเนาะเพิ่นน่ะเนาะกับต้องไม่รู้กันนะ
อืม อืม
ไม่ลืมแต่ปกติคนสิลืม
มาจังได เพื่อนใกล้ๆมาจะไปเฮาหยังล่ะ
คอยบอกอย่าไปเงื่อนมือใส่มันเอิ้นซื้อ เฮ็ดคืออยากลืมมันแน่นี่ตัวเราบ่อยากลืมมัน
บักตุ้ยหมู่เฮานั่นเทิงๆมาเทื่อนึงบ่เฮาเลย
บอกว่ามันหยอกเบิ้งที่เฮากูบ่นะลักษณะนี้มันยังนะ
บ่ เฮาตลอดนี่แต่บ่เห็น
มันยังค้างไรมันแบบ แบบนั้นนะ
ไปแห้งอยากตีมันแห้งอยากกัดคนแล้ว
เอายามมันสวดจนน้องเล่าแล้วจังเป็นน้ำน้อยๆ
เพิ่นเนี่ย เรื่อง
มาคือมือ เอิ้นซื้อมันจะเสือ
มาคุมือ
มันก็
เอาเอิ้นบ่
ให้แหละ
ลืม เขาบอกให้เอิ้นชื่อบ่เฮ็ดตามเด้
อืม
อยากเฮ็ดแบบสู่ตัวเองนะว่าง่ายๆลักษณะแบบนั้นน่ะ
มันตัวเก้าติ บ่แม่นมาตัว
โอ้ย
อยากเฮ็ดสู่ตัวเอง เอาง่ายๆครับ
เอิ้นซื้อโกโก้โกโก้
คือกันกับน้อยไอ้ว่านะบอกนั่นแบบบอกนั่นมันบ่เฮ็ดตาม
ลืม นี่มาคือมือบ่เอิ้นซื้อมันจะเสือมันก็มันเบียกลืมกูให้มึงกันนี่
ลักษณะเป็นเฮ็ดหยอกเลยก็ตาม
ยกมือคือสิเฮ็ดว่าห้ามบ่ให้มันนั่นนะมันบ่เข้าใจติ
เฮ็ดหยอก
อืม
มันก็ค้างไปซ้ำ
มันยิงแขวใส่บ้านอยู่เด้
มันไม่สวกแข็งแล้วเมื่อวาน
มันโดดใส่บ่ถึงนี่แล้ว
เจ้าของอยู่แต่มันนอนอยู่ในกล้องระหว่างนั่งอยู่มันก็ค้าง
มันค้างใส่มือแล้ว
อยู่ มันจะออกไปมัน
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ผ้าห่มตากฝนเต็มเดี๋ยวเจ้าคนชมจังแรง
อะไร
นั่นอีกจอย
เอา
ไปอยากเข้าแล้ว
จากคนเก่งคนไปไหน
โอ้ยมันสากขนาดมันลัง
คนก็อยู่นะคะ
เอา
เขาตั้งเอาออกไปตากนั่นน่ะแม่เอ้ย
เขาไปตางหาง
เออ
เขาไปงานมันเปียกเปียกแล้ว
ตั้งไงนั่น
จะไปว่า
เอาไปตากคนนะ
อือ
เอาไปตากแล้วพ้นน้ำเลยก็ไปเลยแบบนี้แล้ว
เอามาต้มไป
ที่ห่มยังสบาย
เอาเมื่อวานจะมีเท่านั้นอะไรก็ได้
มันเปียกมีอีกก็ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ยแซ่บ
มันก็มีเหรอ
ทานเพิ่นเอาเจาะได้เดียวนะทานเพิ่น
จะไปถึงไม่ได้นะ
ไปโรงแรมเด้
ฝัดแล้ว
งานผมไปอยู่ตัวเพิ่นขอดไว้หันปุ๊กไว้อยู่
เออมันมีคนพูดอยู่วะเนี่ย
แบบฟันน่ะปุ๊กไว้แล้ว
จะซ้ำแห้งมันเถอะแล้ว
เลยแล้ว
ดับอัดไฟมืดแล้วนะเพิ่นว่ามันใหม่มืดแล้ว
เอาเลย
เลยบ่ได้ปล่อยไฟมันเป็นทานอะไรยังบ่ได้ขวัดเอา
เอาเรือทมมาได้อัดไปได้อัดไปได้
หดน้ำหดเลย
เออ
มอด
อัดหูมันบ่ได้เจาะหูแปวนะ
น้ำหดมันก็มอดด้วยนะ
เอาเลย
บ่ได้เจาะหูแปวมันก็บ่มีควันออก
มันมอดบ่เป็นนะคือบ่ที่เลือดมันมอดบ่
มอดอ่ะ
มอดมันจะไปเรือน้ำหดไปแล้ว
มอดแล้วมันเปียกหมด เดือดมันเปียกหมด อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอเคบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
กันด้วยเนาะ